เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าถ้าคนที่ไว้ใจที่สุดในชีวิต กลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายเราได้เจ็บปวดที่สุด มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ชื่อว่าเล่าซู ชีวิตของเขาพังทลายลงมา ไม่ใช่เพราะโชคร้ายหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ แต่มันคือการหักหลังที่ซับซ้อนและวางแผนมาอย่างยาวนาน จากคนที่เขาเรียกว่าครอบครัว เรื่องราวทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นในวันที่เล่าซูได้รับอิสรภาพ หลังจากที่เขาติดคุกมานานหลายปี วันที่คนคนหนึ่งเดินออกจากประตูเรือนจำเนี่ย มันควรจะเป็นวันแห่งความหวังใช่ไหมครับ แต่สำหรับเล่าซูแล้วไม่ใช่เลย การก้าวขาออกมาในครั้งนั้นน่ะ มันเหมือนกับการเดินเข้าสู่ฝันร้ายอีกเรื่องหนึ่งที่มันโหดร้ายกว่าชีวิตในคุกซะอีก เล่าซูมุ่งหน้ากลับบ้านทันทีครับ เขาก็หวังว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ที่ปลายทาง มันไม่ใช่การต้อนรับที่อบอุ่นเลย แต่มันคือซากปรักหักพังของชีวิต และคำถามเดียวที่มันดังก้องอยู่ในหัวของเขาก็คือ เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่ พอไปถึงบ้านความจริงมันก็ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นสึนามิเลยครับ คือคุณแม่ของเขาเสียใจจนตรอมใจตายไปแล้ว พี่สาวของเขาก็สติแตกไปเลย ส่วนบ้านที่ดิน ทรัพย์สินทุกอย่างหายเกลี้ยง แล้วที่มันช็อกที่สุด ภรรยาของเขากับพี่เขย หายตัวไปด้วยกัน ทิ้งลูกสองคนเอาไว้กับคุณพ่อที่แก่มากแล้ว ทุกอย่างมันพังพินาศไปหมดเลย แล้วคำถามคือมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไง เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจโศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของมันก่อน มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับ เหตุการณ์เดียวเลยที่เป็นเหมือนเชื้อไฟที่จุดหายนะทั้งหมดนี้ขึ้นมา วันนั้นน่ะ มันเริ่มจากเรื่องเหมือนจะเล็กๆเลยครับ คือมีรถบรรทุกคันหนึ่งขับมาชนกำแพงบ้านของเขาพัง เล่าซูกับพี่เขยก็เลยออกไปคุยเรื่องค่าเสียหายตามปกติ แต่คุยกันไปคุยกันมา ดันกลายเป็นการทะเลาะวิวาทใหญ่โต แล้วจังหวะที่คนขับรถจะเข้ามาทำร้ายพี่เขยเนี่ย เล่าซูด้วยสัญชาตญาณก็กระโดดเข้าไปปกป้องพี่เขยของเขาทันที แล้วผลที่ตามมาน่ะเหรอครับ มันโคตรจะไม่แฟร์เลย เล่าซู คนที่เข้าไปช่วยครอบครัวตัวเองเนี่ยนะ กลับโดนตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย แล้วก็ถูกตัดสินจำคุก ส่วนพี่เขยล่ะ คนที่เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ กลับไม่โดนข้อหาอะไรเลย เดินลอยนวลออกไปแบบสบายๆเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าการติดคุกฟรีๆนั้นน่ะยังไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายที่สุด พอเล่าซูออกมาจากคุก เขาถึงได้รู้ว่า ความอยุติธรรมที่เขาเจอมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง ความจริงที่รอเขาอยู่นะมันเจ็บปวดกว่านั้นเยอะ พอเจอสภาพบ้านพังพินาศแบบนั้นคำถามแรกที่มันแวบขึ้นมาในหัวเล่าซูเลยก็คือ แล้วพี่เขยล่ะ ไอ้คนที่เขายอมติดคุกเพื่อปกป้องน่ะ มันหายหัวไปไหน และคำตอบที่เขาได้ยิน มันเหมือนโดนฟ้าผ่าซ้ำลงมากลางใจเลยครับ พี่เขยของเขาไม่ใช่แค่ทิ้งเขาไว้ในคุก แต่เขาหนีไปกับภรรยาของเล่าซูเองเลย ทิ้งลูกสองคนไว้ข้างหลังแบบไม่สนใจใยดีเลยสักนิด คิดว่านี่คือจุดที่เลวร้ายที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ยังครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ เพราะความลับที่มันดำมืดและเจ็บปวดที่สุด มันกำลังจะถูกขุดขึ้นมา อยู่มาวันหนึ่งครับ ก็มีญาติคนหนึ่งเดินมากระซิบกับเล่าซูบอกว่า นี่ รู้หรือเปล่า ตอนที่แกแต่งงานกับเมียแกน่ะ เขาท้องมาก่อนแล้วนะ โห แค่ประโยคเดียวนี้แหละครับ มันเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยที่ค่อยๆ เติบโตขึ้นในใจของเล่าซูเลย ความคิดที่มันน่ากลัวที่สุดมันก็เริ่มผุดขึ้นมาในหัวครับ ความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุด หรือว่าลูกชายคนโตที่เขารักเหมือนแก้วตาดวงใจ จะไม่ใช่ลูกของเขาจริง ๆ มันจะเป็นไปได้เหรอ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไปตรวจ DNA ครับ แล้วผลที่ออกมา มันก็ตอกย้ำความจริงที่โหดร้ายที่สุด เด็กผู้ชายที่เขาเลี้ยงมากับมือ รักมาเป็น 10 ปี ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา ใช่แล้วครับ จิ๊กซอว์ทุกชิ้นมันต่อกันพอดีเลย ลูกชายคนโตที่เล่าซูเลี้ยงดูฟูมฟักมา แท้จริงแล้วคือลูกของพี่เขยเขานั่นแหละครับ นั่นแปลว่าเรื่องชู้สาวของสองคนนั้นมันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มันเกิดขึ้นก่อนที่เล่าซูจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ซะอีก เรามาไล่เรียงแผนการสุดแยบยลนี้กันนะครับ คือก่อนแต่งงานสองคนนั้นน่ะแอบคบกันอยู่แล้ว พอผู้หญิงท้องก็เลยต้องหาทางออกด้วยการมาแต่งงานกับเล่าซูเพื่อบังหน้า ยังไม่พอ พี่เขยยังลงทุนแต่งงานกับพี่สาวของเล่าซูอีกนะ เพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้อยู่ใกล้ๆกับชู้ของตัวเองไงครับ พอเล่าซูติดคุกก็เหมือนหมดเสี้ยนหนาม ทุกอย่างเข้าทาง ก็เลยหนีไปด้วยกัน สบายใจเฉิบเลย พอรู้ความจริงทั้งหมดขนาดนี้ เล่าซูก็ตัดสินใจออกตามหาคนสองคนนั้นครับ ไม่ใช่เพื่อจะไปแก้แค้นอะไรนะ แต่เขาแค่อยากจะไปเผชิญหน้ากับความจริง และตัดสินใจเลือกทางเดินสุดท้ายของเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง แล้วเขาก็เจอครับ แต่ภาพที่เห็นมันยิ่งกว่าเอามีดมาแทงซ้ำที่แผลเดิมอีกนะ เขาเห็นสองคนนั้นใช้ชีวิตครอบครัวกันอย่างมีความสุขเลย มีลูกคนใหม่ด้วยซ้ำ มันคือภาพชีวิตที่ควรจะเป็นของเขา แต่กลับถูกขโมยไปโดยที่ตัวเขาเองนี่แหละที่เป็นคนจ่ายราคาให้ทุกอย่าง ณ วินาทีนั้น เล่าซูมีสองทางให้เลือกครับ 1. คือระเบิดความแค้นออกมา จัดการสองคนนั้นให้สาสม แต่ก็ต้องเสี่ยงกลับไปติดคุกอีกรอบ ทิ้งทุกคนไว้ข้างหลัง กับ 2. คือหันหลังให้กับอดีตที่เจ็บปวด แล้วกลับไปดูแลพ่อที่แก่แล้ว พี่สาวที่ป่วย แล้วก็ลูกๆที่ยังรอเขาอยู่ และในที่สุด เขาก็เลือกครับ เขาเลือกที่จะทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง เขาเลือกอนาคต เลือกครอบครัวที่ยังเหลืออยู่ มากกว่าการแก้แค้นที่มันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย แต่การตัดสินใจที่มันสุดยอดที่สุดของเขาน่ะ คือ เขายังคงเลือกที่จะรัก และเลี้ยงดูลูกชายคนนั้นต่อไป เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งทั้งที่เด็กคนนั้นคือหลักฐานของการหักหลังที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขานั่นเอง เรื่องราวของเล่าซูนี่เนี่ยมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า หรือจริง ๆ แล้ว การให้อภัยอาจจะเป็นความยุติธรรมในรูปแบบที่สูงที่สุดแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ